เรามาพักกันที่สวนไทรโยครีสอร์ท เดี๋ยวตอนนี้เราจะเข้าไปเช็คอินกันก่อน วันนี้มีรถทัวร์มาเยอะมากเลยค่ะ สมาชิกนั่งอยู่บนรถ เขาเรียกว่ารถอะไรนะ รถบัส รถสองแถวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่พักกัน สมาชิกตอนนี้ก็ตื่นเต้นไปที่พักว่าจะเป็นแบบไหน เราเตรียมตัวลงเล่นแพค่ะ ทุกคนก็ต้องใส่เสื้อ ชูชีพตื่นสามี นี่ค่ะใส่เสื้อชูชีพ ยิ้มใหญ่ยิ้มใหญ่
ป้องกันอันตราย
แพแล้วเย้
ขอเสียงหน่อยขอเสียง ถ่ายรูปได้นะครับทุกคนถ่ายรูปได้ก็จะลากแพทวนน้ำขึ้นไปเรื่อยๆ ท่านก็ ชมวิวชมทิวทัศน์ไป เอาเท้าลาน้ำได้นะครับเอาเท้าลาน้ำ
ยางรถยนต์อ่ะ แต่มันนั่งอ่ะ แพจะลากไปมา2 กิโลนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะลากกลับคนที่อยากจะลอยคอตามน้ำก็ลอยคอนะคะ ใครที่ไม่อยากเล่นน้ำก็สามารถที่จะนั่งแพกลับมา นี่คือห้องที่มีอ่างอาบน้ำด้วยก็เป็นอะไรที่ เนาะอยู่บนเหนือน้ำยังมีอ่างอาบน้ำนู่นไงโตบี้ไอ้โตบี้ น่านู่นไงอยู่ข้างบนนู่น อาหารมื้อเย็นของเรา ค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ ยามเช้า เดี๋ยวเรากำลังรอที่จะ นั่งรถไฟกันไปนะคะ ไกด์ก็กำลังอธิบายให้เราฟังนะคะ ว่าเราจะเดินทางกันยังไงที่นั่นมีอะไรและจะพาไปดูอะไรบ้าง สถานีรถไฟมุมนี้นั่นก็คือชื่อถ้ำกะแซนะคะ
100 คนนะ100 คน ไม่ต้องจ่ายครับไม่ต้องจ่ายครับเก็บไว้เราฟังประวัติของท่าน รถไฟนะต้องสุภาพขึ้นเวลารถไฟจอดสนิทก่อน
เราจะนั่งรถไฟผ่านเส้นทางมรณะ
เวลารถไฟเข้ามาที่ชานชาลาเข้ามาที่สถานีรถไฟเนี่ยให้ท่านยืนชิดชานชาลาคือยืนชิดเข้าไปนี่เรียกว่าชานชาลานะยืนชิดเข้ามาตรงนี้นะ แล้วก็อย่าออกมาที่ข้างนอกนะครับเดี๋ยวรถไฟชน บอกรถไฟมาถ้าใครไม่รู้จักชานชาลาก็ยืนชิดชายชาลาก็ได้ มีทิวทัศน์มี location มีภูมิทัศน์ที่ดีท่านก็นั่งทางด้านซ้ายมือนะครับนั่งทางด้านซ้ายมือหน้าต่างด้านซ้ายมือนะ15เริ่มสร้างตั้งแต่สถานีชุมทางหนองปลาดุกอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับญี่ปุ่น จับเฉลยศึกจากประเทศสิงคโปร์มามาเลเซียมา 61,000 คนเอาขึ้นรถไฟมา4 คืนมาถึงประเทศไทยแล้วก็มาสร้างทางรถไฟจากประเทศไทยไปพม่า แล้วก็เท่านั้นไม่พอต้องมาจ้างชาวเอเชียชาวเอเชียก็มีอินเดียจีนไทยพม่ามาเลเซียสิงคโปร์เวียดนามอินโดนีเซีย 200,000 คน 61,000 คนไป 200,000 คนก็ 261,000 คนนะครับสร้างทางรถไฟจากประเทศไทยไปพม่าคืนตลอด 24 ชั่วโมงผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันทำโดยใช้คำสั่ง speedo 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 ทำให้เร็วๆเร็วๆที่สุดทำทั้งหมด 1 ปีนะครับ
โอ้น้องโบยออกมาอีกนึง
เป็น120 คนแถมให้ไปอีก เมื่อกี้มาอีกสองสามคน ไม่ผมสั่ง อยู่ ไหนก็ได้นะครับเดินไป 5 นาทีครับ 140 200
ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟเรียบร้อยแล้วค่ะ รถไฟออกแล้วค่ะ
ถ่ายรูปได้เลยนะครับถ่ายรูปได้เลยจะบอกหน้าไปทางด้านใดเดินกันถ่ายรูปเดินกันถ่ายรูป ถ่ายในตู้รถไฟก็ได้ในตู้รถไฟก็สวยมานั่งรถไฟโหนโหนโหนไอ้โหน
เรากำลังนั่งรถไฟวิ่งผ่าน สายมรณะ รถไฟจะวิ่งแบบช้าๆนะคะ เพราะว่าด้านล่างเขาจะเป็นไม้ มาเที่ยวกาญจนบุรีกับวารุตาด้วยกันค่ะ โอ้โห คุณเอม นอนนอนแม่หันหน้ามาแล้ว ถึงแล้วค่ะ เตรียมตัวลง ไปลุยกันค่ะ มุมนี้นะคะ เขาจะมีตลาดให้เราด้วยได้จับซื้อข้าวของ และหลังจากนั้นเราก็จะเดินกลับโดยผ่านสะพานสายมรณะ ผู้คนที่มาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เพราะว่าเขามาจัดทัวร์กันที่นี่ค่ะ วรุตาเห็นร้านค้า ขอเป็นมะขามป้อมเอาขอครึ่งโลนี่มะขามป้อมกิโลละ50ค่ะมะขามป้อมได้แล้วค่ะ บรรยากาศตลาดกระแสค่ะ จะมีของเยอะแยะมากมาย จะเป็นของที่ระลึกของกินของดื่มของ มีเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกันที่ในถ้ำกระแสค่ะ ดอกไม้ชุดละ20 บาทค่ะ
รีบบอกเลยนะ
ตอนมานั่งรถไฟตอนขากลับเราก็เดินกลับกันค่ะ โดยที่สะพานที่เดินก็จะเป็นแบบนี้ ก็ถือว่าสะดวก สบายแล้วก็ไม่น่ากลัว
ออกกำลังกาย
แล้วก็พร้อมกับได้ออกกำลังกาย แล้วก็ได้เดินชมวิวริมแม่น้ำแควไปด้วยค่ะ
ระวังดุดนะ เดินเลยนั้นดุดนะ
บรรยากาศตอนเช้าๆดีมากๆเลยค่ะ อยากเชิญชวนทุกๆท่านมาเที่ยวเมืองไทยด้วยกันค่ะ วรุตาซื้อมะขามป้อมกิโลละ50 บาท ลูกอย่างใหญ่ อร่อยมาก กำลังเดินอยู่บนสะพานสายมรณะ พูดไปด้วยกินไปด้วย วารุตาเธอระวังน้อย เราจะมาทานอาหารเช้าด้วยกันค่ะ อาหารก็จะมีหลายอย่างด้วยกันนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะกินแบบไหน มุมนี้ก็มี ข้าวต้ม มีโจ๊ก มีผัด มีถั่ว มียำ มีอะไรพวกนี้ ก็สามารถทานคู่กับข้าวต้มได้ ส่วนข้างนอกก็จะมีไข่อะไรพวกนี้ก็ มีเครื่องดื่ม มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะหุยวันนี้ผู้คนเยอะมากเลยค่ะ มาทานอาหารเช้าด้วยกันค่ะ